สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนพบกับคำนางในช่องคำนาง Story วันนี้ story ของคำนางคืออะไรนะคะวันนี้เป็นเด็กเผาถ่าน เป็นครั้งแรกนะคะที่ฝึกเผาถ่านเอาจริงๆไม่ใช่ครั้งแรกลองเผามาแล้วสองสองครั้ง ซึ่งจะลองดูว่าการเผาที่เผาด้วยแกลบเนี่ยมันจะโอเคหรือเปล่า ซึ่งก็ไม่เคยจริงๆนะ ลองเผาครั้งแรกนะคะ อ่านิดนึงลองเผานิดนึงก่อน แล้วก็ใช้แกลบครึ่งกระสอบอ่าปรากฏว่าผลที่ได้นะคะ ได้มาติดเดียวนะ ได้ติดเดียวจริงๆนี่รอบสองก็เลยลองแบบเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็แกลบสองกระสอบอ่ะผลที่ได้ก็คือถ่านเริ่ม ดูแบบเป็นรูปเป็นร่างดีขึ้นนะรอบที่สามกำลังจะทำนะคะ ก็น่าจะใช้แกลบสองกระสอบเหมือนกัน ลองมาดูว่า ทำยังไงบ้างแต่ค่อนข้างจะตะกุกตะขัดนิดนึงนะคะค่ะมาดูค่ะ อันนี้นะคะ กว่าจะก่อไฟติดนะคะกว่าจะก่อไฟติดนี่คือ ติดแล้วแต่ยังไม่ใส่ถ่านเต็มที่ยังไม่ใส่ฟืนเต็มที่นะคะจะให้ดูว่ามีเริ่มควันโขมงโคงเคงเลยค่ะเดี๋ยวใส่ฟืนอีกแล้วก็ใส่แกลบสองกระสอบนะคะ ฟืนก็จะเป็นฟืนไม้ยูคาลิปตัสนะคะที่ตัดขายไปเมื่อหลาย หลายวันที่ผ่านมาแล้วก็ พวกกิ่งปลายไม้เนี่ยค่ะเราก็จะมา เผาถ่านไว้ใช้นะคะโอเค ก็กิ่งไม้ก็บั่นเป็นท่อนเป็นท่อนนั่นแหละค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะเหลือ อ่ะนี่เลย ใส่ฟืนลงไปฟืนก็มีหลายไซส์หลายขนาดนี่จะขนาดใหญ่หน่อย ก็ไฟกว่าจะติดนะคะทุกคน ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน จะใส่ฟืนครั้งนี้ว่าจะใส่ แน่นมากเลย แล้วก็จะเอาแกลบสลับนะคะ เพื่อให้มันไหม้ได้แบบ balance หน่อยนึงนี่ เผาถ่านไว้ใช้เองค่ะ โอเคนะคะเราจะมาใส่แกลบกันนะคะไอ แกลบก็ซื้อมานะจ๊ะแกลบไม่ซื้อมาถ้าไปตักเองแล้วก็สอบละสามบาท ถ้าซื้อแบบที่เขาตักอยู่แล้วก็สอบละห้าบาทนะคะ อันนี้คือแกลบหนึ่งสอบนะ มันยังไม่ท่วมมิดไม้ฟืนดีนะ เดี๋ยวเอามาใส่อีกหนึ่งกระสอบนะคะนี่สอบที่สอง ใส่ถม โอเคนะคะเดี๋ยวเราถมให้มิดแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆหรือว่าตอนเช้ามาดูอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวจะดูให้ดูผลงานที่ทำก่อนหน้านี้แล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกัน นี่คือถ่านที่เผาก่อนหน้านะคะทุกคน ภาพก็เป็นแบบนี้ หลังจากที่เผาเสร็จนะคะ เราก็ลดให้มันลดน้ำนะคะ ให้มัน อ่า ให้มันเย็นนะคะ ไม่ให้มันร้อนเราจะได้จับมาเก็บได้ ก็ประมาณนี้นะคะ นี่คือถ่านที่เผาก่อนหน้านี้แล้วนะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บ เก็บถ่านพวกนี้ไปไว้ใช้นะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็มี นี่นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ โอเค ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยละกัน ถ้ามีติชมยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ ว่าต้องทำยังไงถึงจะ perfect กว่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะทุกท่าน หวังว่าจะชื่นชอบกัน เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย เหนื่อยมากเลย เหนื่อย อากาศก็ไม่ร้อนแต่เหนื่อย ไปนะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้แน่เนอะจ้า จะมีเวลาก็เข้ามาคุยในไลฟ์สด คลิปจะดีหรือไม่ดีอย่างไร ก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปไง บอกกันให้รู้ให้เข้าใจกันได้อย่างดี รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ